โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูนะครับผม Lumiair นะ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม ToiletTowerDefense เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกม ToiletTowerDefense เนี่ยได้ทำการอัปเดตอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นอีเวนต์แบบว่า อีเวนต์วันโกหกอะนะครับนะเป็นวันโกหกนั่นเอง ซึ่งมีตัวละครมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนะ ซึ่งตัวละครนี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ เป็นแบบพวกแบบมึนๆอะดูดิโคตรมึนเลยอะนะครับ ซึ่งสามารถหาสุ่มได้ตรงนี้เลยนะคนดูนี่นะครับ ก็จะใช้เงินในการสุ่มนะครับ เป็นกล่องประมาณนี้นะ เริ่มต้นอยู่ที่ 200 นั่นเองนะครับ ใน 1 กล่องเนาะ ก็จะมีตัวละครเนี่ยในตู้เนี่ยอยู่ที่ 4 ตัวนะครับ มีระดับสีแดงนะ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ epic แล้วก็ rare นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มมาแล้วนะครับ ได้แต่ตัวพวกนี้นะ mythic นี่ยังไม่ได้นะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวละครที่ระดับ rare กันดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันมีความสามารถล้างปั่นสมองมอนฝั่งศัตรูให้มาอยู่ฝั่งเราได้เว้ย ซึ่งมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะเท่จัดประหลัดบอกเลยนะครับนะ ซึ่ง DPS เนี่ยอยู่ที่ 10,000 นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะ บอกเลยว่าเป็นตัว rare ที่ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ บอกเลยว่าโหดจัดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะเอาไปลองเล่นกันดูนะครับ ตัวละครที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะมีกรีน มีพุ มี เขาเรียกเจ้าตัวไรเงินนะครับ แล้วก็จะมีตัวใหม่ระดับ rare นะครับผมนะ ซึ่งก็สามารถหาสุ่มได้ในกล่องนี้นั่นเองนะครับ คล้ายๆแบบพวกตัวตลกอะเอาตรงอีเวนต์ตัวตลกรู้เปล่าวะอันเนี้ยนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับนะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคนดูนะ ซึ่งก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับร้าน Bew PaKorn เนี่ยได้ทำการลดราคาพิเศษนะครับในเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ๆใน ToiletTowerDefense ให้เลือกซื้อเลือกหากันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระต่ายหุ่นยนต์นะครับในราคา 199 นะ หรือจะเป็น UTC พิษในราคา 39 บาทนะครับ ถูกมากนะ แล้วก็จะมี gem ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ อีกทั้งนะครับก็จะมี ID ไก่เงินและไก่เพชรที่ลดราคาแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่มัด6มัดเผา VC อะไรต่างๆ มากมายที่ลดราคาแบบจัดเต็มนะครับ สามารถไปเลือกซื้อและหากันได้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับลิงก์ในการเข้าเว็บเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะ คนดูนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในด่านห้องแลบนะครับผมนะ เป็นด่านเก่าที่เก่ามากแล้วเนาะ แล้วก็ทำการ remake remodel มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมนะ บอกเลยว่าแทบจะลืมเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นด่านแรกที่ผมใช้ในการฟาร์มเงินนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคิดถึงนะด่านเนี้ย ฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินนะครับผมนะ ซึ่งค่าวางของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับ ขออนุญาตวางเลยแล้วกัน จัดไปนะครับผมคล้ายๆเดดพูลเนี่ยนะอันนี้จากเท่าที่ผมมองนะครับผม ตัวมันออกเป็นแนวแดงๆนะแบบถือปืนอะไรเงี้ยเดดพูลหรือเปล่าวะ เดดพูลถือปืนอะไรเงี้ยไม่น่าใช่หรอกมั้งคนดู damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่400วง15 cooldown 2นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะล้างสมองฝั่งศัตรูยังไงนะครับไม่รู้ว่ามันจะเรียกแบบเรียกมอนฝั่งศัตรูออกมาจากฐานเราเลยหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับขออนุญาตวางสัก3ตัวละกันเนาะ เพื่ออาจจะเพิ่มโอกาสในการเรียกนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจอีกอยู่ดีนะครับว่าโอกาสที่มันจะล้างสมองเนี่ยมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคนดูซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตวางตังก่อนนะครับ ตรงนี้มันวางไม่ได้นะคนดู เดี๋ยวเราวางตังตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยววางตังสัก3ตัวนะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มวางตัวละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีตังนะ นี่ขนาดวาง3ตัวเนี่ยโอกาสที่มันจะล้างมอนเนี่ยก็ยากพอสมควรเลยนะครับหรือว่ามันต้องอัพก่อนอันนี้ไม่แน่ใจนะอุ้ยมาแล้ว damage อยู่ที่ โอ้เลือด 3,000 เลยนะอันนี้ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเคเดี๋ยววางตังตรงนี้โอเครู้เรื่อง อัพขั้นแรกอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้อัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 5,000 เลยนะครับคนดูบอกเลยว่าตึงจัดเอ้ยหรือว่ามันต้องอัพก่อนว่ามันถึงจะสามารถแบบล้างมอนได้นะ รีมอนได้อะเราขออนุญาตอัพตังก่อนละกันเนาะ จะได้มีตังใช้นะครับผม เฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่ามอนเหมือนจะหลุดนะ วางกินก่อนละกันนะครับอันนี้ มอนจะหลุดหรือเปล่าอันนี้ฉันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อันนี้ damage เท่าไหร่เนี่ย600นะ ช่วยโจมตีไปละกันเนาะ โอเคมาอัพตังต่อนะคนดูนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ตัวต้นเกมแน่นอนนะครับเพราะว่าเริ่มมาเนี่ยอัพ 5,000 เลยนะโอ้โหค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับนะถ้าเทียบกับตัวใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยก็อัพแค่600เองเห็นปะกินก็อัพไม่ถึงเพิ่งจะ200เองอ่ะอันนี้เริ่มมาอุ้ยเริ่มมานี่ล่อไป 5,000 โอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะขออนุญาตมาอัพตังต่อนะครับผม นี่ระดับ rare นะใช้เงิน 5,000 นะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ระดับเนี้ยเอาตรงๆน่าจะไปพวก epic มากกว่านะหรือไม่ก็เป็น legendary ไปเลยนะครับตัว legend บางตัวยังกล้ากว่าตัวนี้อีกเนาะ โอเคก็มาอัพตังต่อนะคนดูเพราะว่าผมนั้นไม่มีตังอัพตัวนะครับ <laughs> บอกเลยว่างอมจ้าดโอเคครับตอนนี้ผมมีตังอัพแล้วนะคนดู 5,000 นะคนดูโอ้โหเก็บนานมากนะมอนเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับขออนุญาตอัพเลยละกันเรียบร้อยโอ้โห damage เนี่ยเด้งไป 3,000 นะครับแล้วก็มีเหมือนปลอกแขนมานะ เหมือนธงชาติประเทศอะไรสักอย่างหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคนดูนี่นะแล้วก็ยิงรัวขึ้นด้วยนะปังปังปังเลยนะครับผม cooldown เนี่ยอยู่ที่ 0.5 นะครับวง 20 นะแล้วก็ damage อยู่ที่ 3,000 นะครับถ้าเทียบว่าตัวอันนี้ก็ damage เยอะขึ้นนะ cooldown ลดลงแล้วก็วงก็เยอะขึ้นด้วยนะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าขั้นนี้เนี่ยสามารถรีมอนได้หรือยังนะอันนี้ แล้วก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ารีมอนเนี่ยมันจะรียังไงนะก็คือแบบว่าเอามอนมาอยู่ฝั่งเราเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจอัพขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ที่ 1,000 นะเด้งมาเหลือ 1,000 นั่นเองขออนุญาตอัพเลยเรียบร้อยนะครับกลายเป็นปืนคู่ตึงๆนะคนดูแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับนะเป็นโลโก้ประเทศหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่กล้าฟันธงนะ damage เนี่ยเด้งไป 5,000 นะครับ cooldown อยู่ที่ 0.5 แล้วก็วงอยู่ที่ 25 นั่นเองนะครับขออนุญาตอัพแบบรัวๆเลยแล้วกันนะเพื่อมันจะได้แบบตึงๆนะครับผม บอกเลยว่าตึงชาติตึงชาติตอนนี้ก็อัพตันมา2ตัวนะเดี๋ยวผมจะขายตัวนี้ทิ้งเลยดีกว่ามั้งอันนี้ โอเคแล้วก็อัพตัวนี้ สวยงามนะตอนนี้ ยังไม่มีมอนหรืออะไรโผล่ออกมาเลยนะครับผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรโผล่มานะคนดู โอเคอัพไปแล้ว 5,000 นะคนดู โอ้โดน stun รัวๆเลยว่ะ โดนฉันโดน stun รัวๆเลย ฉันโดนรัวๆผมเอากินไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค มันต้องได้บ้างแหละไม่รู้ว่ามันล้างมอนตรงนี้เลยหรือเปล่าแบบกดปุ๊บแล้วมันก็หันหัวกลับเลยหรือว่ามันต้องเรียกโผล่ออกมานะ ขออนุญาตนั่งดูก่อนละกันนะครับ เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันแบบมันสรุปมันจะเป็นยังไงนะคนดูนะก็เดี๋ยวขอพักไปตอนที่มันสามารถเรียกมอนได้เลยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถเรียกมอนได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันละกันนะคนดูนะ โอเคครับตอนนี้กองทัพตรงนี้เนี่ยก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกตัวนะผมก็ยังไม่เห็นมันจะล้างมอนได้เลยนะครับล้างสมองมอนนะ ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะคนดูอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะแต่เห็นเขาบอกว่าโอกาสออกมันน้อยมากนะครับมันค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ไม่สามารถทำกับบอสได้ด้วยนะคนดู มันทำได้หรือวะผมคิดไปเองหรือเปล่าวะคนดู ผมก็ไม่รู้ว่ะ ผมขออนุญาตอัพกีนนะคนดู ได้ช่วยกันทำ damage นะครับมันยังไม่มีตัวพวกอะไรโผล่มาเลยนะครับถ้าล้างได้จริงๆเนี่ยอาจจะแบบว่ากลับหัวตรงนี้เลยอะล้างปุ๊บแล้วกลับหัวแล้วก็โจมตีได้เลย นะครับก็คือแบบตายเร็วอะ ได้หรือเปล่าคนดู <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมก็ขออภัยด้วยละกันเนาะเพราะว่าผมก็ไปศึกษามานิดนิดหน่อยๆนะครับเห็นเขาบอกว่ามันทำได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าก็เอามาลองตรงนี้นะครับผม นี่หรือปะอันนี้กลับหัวหรือปะไม่ใช่นี่วะ มันแค่โจมตีเฉยๆนะคุณดู เอ้ยมันจะทำได้ไหมเนี่ยน้อง ขออนุญาตนั่งงอมนะ มันจะทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเพิ่มหน้าตาหน่อยขออนุญาตเพิ่มหน้าตา ทำได้จริงหรือเปล่าคนดูผมก็ไม่แน่ใจว่ะ ขออนุญาตนั่งงอมนะ โอเคนะครับเราจะรอจนกว่ามันจะสามารถทำได้เลยแล้วกันนะคนดูนะครับถ้าไม่ได้ก็เจอกันตอนที่เวฟท้ายๆแล้วกันนะครับผมโอเคเจอกัน โอเคครับตอนนี้ก็มาถึง wave ที่50แล้วนะน่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วเนาะก็ผมก็ยังทำไม่ได้เลยว่ะแบบล้างสมองยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีความรู้หรือทำได้เนี่ยก็สามารถ Comment บอกผมได้นะครับว่ามันล้างสมองให้ศัตรูเนี่ยมันอยู่ฝั่งเรายังไงนะครับอันนี้ผมทำไม่ได้ว่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนดูหรือว่ามันไม่ใช่ตัวนี้วะมันคือตัวนี้แหละ ไม่แน่ใจนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับจุ๊บจุ๊บ